สถาบัน Grooming ระดับโลก ICA Academy โดย Missus Limor Aloni Segal ช่างแต่งหน้ามืออาชีพกว่า ยี่สิบ ปี เปิดตัว Master Class ครั้งแรกในไทย นำเทคนิคการแต่งหน้าระดับ Master Class และมาตรฐานความหรูหราของแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลก มาสู่ประเทศไทย เลือกไทยเป็นศูนย์กลางในเอเชีย เนื่องจากความโดดเด่นด้านแฟชั่นและความหลากหลาย
ค่ะ วันนี้นะคะก็คิตตี้ก็ได้รับเชิญนะคะ มาร่วมกับทาง ICA Academy นะคะ แล้วก็ Limbos ค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณนะครับทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ พวกเราเนี่ย จริงๆแล้ว บอลอาจจะไม่ใช่หน้าใหม่เนาะบอลเป็นผู้จัดการกองประกวด
ค่ะ
Missus Thailand World แล้วปีนี้นะครับเราได้มาร่วมงานกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับปีนี้บอลอยากจะให้ติดตามชมนะครับผมว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ
อีเวนต์แน่นแน่นอนนะครับผม
ใช่ ระหว่าง ICA Academy นะคะ ก็คือเป็น Academy สำหรับแต่งหน้าแบบ Professional Makeup Artist ระดับ International นะคะ ซึ่งปีนี้เป็นเขาเลือกที่จะมาเป็นฐานที่เมืองไทยเพื่อในเอเชียนะคะ ก็อยู่ที่นี่ แล้วก็มีเครื่องสำอางดีๆนะคะ ก็คือเครื่องสำอาง Limbos ด้วยค่ะ ตอนนี้คือเป็นเจ้าของเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง founder คิดสูตรเครื่องสำอางเองทั้งหมดเลยค่ะ
So I'm Limbo. I'm uh, the founder and C E O of Limbos Beauty from Singapore, but we sell luxury brand uh, worldwide. And uh, also we opened our uh, International Beauty Academy, the biggest one in Asia, here in Bangkok. And we are so happy to announce also our collaboration with uh, Missus Thailand World, which is very, very exciting. Um, and we plan to do many other events this year. Uh, Kun Kitty can uh, share a little bit.
Yes, right. เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ICA แล้วก็ Limbos นะคะ เครื่องสำอางที่เป็น counter brand แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก แล้วก็มีวางขายในหลายประเทศ ซึ่งตอนนี้เขาได้ตั้งใจที่บอกว่ามองว่าประเทศไทยอ่ะเป็น ที่ที่แบบเหมาะสมเป็น hub ในการที่จะทำให้ต่างชาติก็ดีนะคะ มาเรียน คลาสเป็น professional ที่นี่
และเป็น Academy ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศเรามากๆเลยว่าแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ศิลปินระดับโลกเนี่ยเข้ามา ทำธุรกิจในบ้านเราเนาะไม่ไม่ใช่เรียกธุรกิจสิมันก็ให้ความรู้นะครับส่งต่อความรู้แล้วก็อยากจะให้พัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวนำในเรื่องของ
ค่ะ
การแต่งหน้าในเรื่องแฟชั่นนะครับหรือว่าหรือว่าในด้านที่เป็นผู้นำในด้านแฟชั่นต่างๆ
ใช่ ค่ะ เขาก็จะมาตั้งฐานในประเทศไทย ซึ่งเขาเพิ่งเข้ามาได้เมื่อประมาณปลายปีนี้เองค่ะพฤศจิกาธันวา แล้วก็เพิ่งที่จะฟอร์มทีมเพื่อได้สถานที่แห่งนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น soft opening ของเขา ก็จะทำให้ที่นี่เป็น hub ที่ประเทศไทย แน่นอนก็จะมีทั้งเรื่องของ influ หรือต่างชาติต่างๆ ที่จะต้องเข้ามาเรียนใน Academy แห่งนี้ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับกิจกรรมติดตามได้หลังจากนี้ในเพจ Missus Thailand World แล้วก็ ICA Academy นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากสนใจที่จะมาเรียนนะครับผมตอนนี้ก็เราเปิดคอร์สแล้วนะครับอยากจะให้สนใจแล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะครับหรือว่าดูจากทาง Instagram นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ cosmetic ของ Limbos Beauty นะครับก็ฝากว่า Instagram นะครับ Limbos Beauty ด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ เวที Missus Thailand World ค่ะ ว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนที่เรามาเอ่อทำงานร่วมกับ ICA Academy แล้วก็ Limbos นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันเป็นอีกหนึ่ง step นะคะ ที่เราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเราก้าวถึง inter brand แล้วนะคะ ก็ค่ะ เราจะน่าจะสนุกแน่นอนค่ะ
I'm very excited that uh, we launched here in Bangkok. Um, we, we feel Bangkok is an international, full of style, full of makeup, full of uh, uh, business women and businessmen that can enjoy our products and our beautiful academy and the collaboration together, because we are very proud of it. Um, and uh, we hope to see many new faces here and uh, uh, to make sure that we will bring as much style and fashion to the, uh, to our collaboration and brands.
Yes.
ค่ะก็ก็ก็มีความยินดีมากๆนะคะ ที่ได้มาเปิดที่นี่ในเมืองไทย เพราะแน่นอนเนี่ยในเมืองไทยบ้านเราเลยค่ะ มันเป็นศูนย์กลางเลยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็แฟชั่นต่างๆ แล้วก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็น product ของเขาและ Academy เนี่ยค่ะ มันเป็นเขาเรียกว่ามีคุณภาพเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยจะเชื่อว่าจะดึงไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะคะ ที่จะมาเรียนได้ได้มากขึ้น
ใช่ครับ
เราก็จะมีแฟชั่นหรือว่าเทรนด์ใหม่ๆ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยสนุกกันในในบ้านเราแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามนะคะค่ะ